ปืนลอย
ไหนไหนปืนลอยอ่ะชัดเจนในกายโปรเฮ้ย
ไปละ นี่นี่
ไอ้เหี้ย
นี่นี่ ปืนลอย
กายมันจะโปร
โอ้เวียนละ
ไอ้เหี้ยโปร เป็นไงกาย
คือก้อนปวดนี่แล้วกันละ
คุณกายเป็นหัวเขียวนะคุณกายคุณใช่
อีกแล้ว เป็นบ่อยเลยวะ
<laughs> คุณคุณต้องรักษาชีวิตตัวเองนะครับ
เยอะไหม อ้นอยู่ไหนวะ
มาคุณกาย ผมอยู่หลังคุณผมกำลังตาม support อยู่ผมวิ่งตามคุณไปเรื่อยอยู่ ระวังนะครับคุณกายระวังโดน snipe นะครับคุณยืนแบบดุ่มๆแบบนั้นเอ้ยโอ้
อุ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้
คุณกายระวังเขาขับเครื่องบินเครื่องบินคุณกายเราต้องวิ่งไปที่ไปที่ปราสาทปราสาทมีปืนต่อต้านอากาศยานเราต้องไปที่นั่นคุณกาย
โหเครื่องบิน เวีย ไหนปราสาทไหนอะ
ปราสาทด้านหน้าเราอ่ะ
ตัว ซีป่ะ
มันเป็นคฤหาสน์นะครับอันใหญ่ๆไปเราต้องจัดการเครื่องบินเครื่องบินพวกนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบยากมาก
อย่างเงี้ย เจ๊
ทีมเรามันเล่นเครื่องบินวางระเบิดอ่ะคุณกาย
โผล่อีกไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมว่าไม่มีอุ้ยตอนนี้สกอร์เราเท่ามันอยู่อุ้ยคุณไคเซอร์สวัสดีฮะ
เดี๋ยว
<laughs> ว่ายน้ำเหรอครับว่ายน้ำเหรอ
เดี๋ยว
ไปคุณกายโถมสิตามผมมาคุณกายอย่าวิ่งตรงๆไปหามันทางนั้นมันอันตราย
ไหนไหนอยู่ไหน
ทางทางนี้ทางนี้อ้อมอ้อมอ้อมเราจะอ้อม
โอเค
sniper มันชอบเล่นมุมนั้น ไม่ต้องถามว่าทำไมกูรู้เพราะกูก็ชอบทำแบบนั้นแหละ <laughs> เวลาผมเล่นเป็นเยอรมันผมจะไปขึ้นบนนั้นน่ะแล้วเอาปืนสติงฟิลมาเล่น
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงจากด้านหลังมันยิงจากด้านหลัง
คุณกายระวังวิ่งอย่างเดียวคุณกายเครื่องบินมันโหด เอ้ยเอ้ยผมเจออ้า
เฮ้ยทำไม
อ้าคุณกาย
โดนอะไรเข้าไป
ชุบผมด้วยผมชุบผมด้วยคุณกายผมเกิดตามคุณผมเกิดตามคุณคุณอย่าตายนะคุณอย่าตายนะ
ทำไม
กาย
ไม่แน
รถถัง
่
รถถัง รถถัง
รถถังนี่เขาเรียก
ใช่ อย่าอย่าไปบวกกับมันนะเพื่อนรถถังอ่ะ กดเลขสี่ใช้ระเบิดสากปาใส่มันได้นะเพื่อนโอ้
ร้อย
ไกลเยอะมาก
มันปืนอะไรอ่ะ
อู้ อู้ สองตัว
เปลี่ยนแอสซอลดีกว่า
สามตัวไกลโอ้โหเก็บสาม ไกลเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
เออแบ่งไม่แบ่ง เดี๋ยวพยายามหาที่เกิดอยู่
ผมเห็นรถถังรถถังมันไฟไหม้ผมจะพีชีพผมจะพีชีพระเบิดสากมา ป้าจริง
ไม่โดนไอ้เดิมเลยวะ
เอ้ยคุณไกลระวัง อุ้ยผมฆ่าโอ้ยเหี้ย โอ้ยนั่นนั่นนั่นมันอยู่นั่นเออ
ผม
เจ็บปวด เฮ้ย
เฮ้ย
ต้นไม้เออเรียบร้อยไกลเครื่องตก ผมรอแป๊บนึงโอเคผมเกิดแล้วคุณกายคุณขี่ม้าไป คุณสามารถกดเลขสองถือมีดได้นะคุณกายถ้าไม่ใช้ปืนอ่ะปืนยาวอ่ะ
อ่า
กดเลขสองใช้มีดได้นะฮะ
อ๋อ ยิง
ใช่คุณจะยิงใช่ไหมแต่ถ้าใช้มีดนัดเดียวร่วงเลยนะคุณกายระยะประชิดอ่ะ <laughs> กดเลขสองนะครับแต่ระยะไกลก็ใช้ปืนมันได้เลยครับ
งั้นก็ได้ไหม กูกูกู
แต่ปืนมันยิงแค่นัดเดียวนะคุณกายคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะฮะ
ปืนยิงม้าล้มได้ไหมเนี่ย
เออได้ครับ
กี่นัดอะ
เออเป็นชุดอะ ประมาณสักสองแม็กอะถ้าเป็นปืนที่ผมใช้เอ้ยคุณกายปืนต่อต้านอากาศยานเหรอ
โอ้ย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 
อุ้ยผมโดนหนักผมโดนหนัก
โอ้ยเอาหมาตายผมตายด้วย
ระวังครับระวังระวังระวังเออไอ้นี่ไอ้ลูกซองไอ้คนเดิมอีกละไม่เกลียดลูกซองว่ะ เอาไคเซอร์
นี่
นั่งก่อนหมอบก่อนเพื่อนช่วยกันยึดหน่อยไกด์ไปไหน
อะไร ไหน
หมอบตรงปืนใหญ่ก็ได้นะเพื่อนมีที่กันดี โอเคหมอบไว้หมอบไว้เอาบีโอ้โหไกด์มาเป็นความหวังของทีมว่ะเพื่อน
ไปหลังแล้ว
เอ้ยจริงเหรอ
โอ้ย
ไกด์เพื่อน
กูโดนอีกแล้วเนี่ย
กูปืนไรเฟิลกูเห็นมันละ เฮ้ยไม่ตายวะเรียบร้อยตายตายตาย
แม่งที อยู่ไหนนะอยู่บีปะ
ใช่ตอนนี้ข้ายึดบียึดคนเดียวด้วยครับโอ้โหทีมไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอยู่ที่ปลอดภัยหน่อยอ้น
ไกด์กูอยู่คนเดียวเกิดได้ไหมเกิดได้ไหมเกิดได้ไหม
ต้องอยู่ที่ปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ยไกด์ข้าอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่ไกด์แกเกิดแล้ว โอ้ตายแล้วมันมาเยอะกว่าเรา
โคตรโปรอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยคนหนัก ป้าจริงกูกูยอมกูยอมกูยอมถ้ามึงจะมาเยอะขนาดนี้อุ้ย
จะยึดน่าจะยึดบีไม่ได้ละ
เขาโถมผมอ่ะกายผมสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะมันเยอะเกิน
ใช่ใช่
เขาโถมเก่งมากโถมเก่งมาก <laughs> เมื่อกี้ยังไงก็ตายนะฮะโถมเยอะ
โอ้เกิดไม่ได้ละบี
มันเกิดบนรถถังอ่ะโอ้ยเกิดมาบอมอัด
มา
ผมบอกเลยนะว่าเครื่องบินอ่ะเว้นว่าขับยาก
เฮ้ยผมโดนผมโดนรัวๆจากด้านบน
อู้ผมก็โดน นี่มันหากระสุนหรืออะไรวะเนี่ย เยอะเป็นบ้า โอ้ไกล sniper เออพลกลหนักจากที่สูงสองคนเลย มันยิงกดหัวข้าอยู่อ่ะ ไปไหนไม่ได้เว้ย
ยังไงวะ
ไปไหนไม่ได้เว้ยอ่ะกายมันยิงกดหัวข้าอยู่ โอ้เครื่องบิน นี่มันเลิกกดหัวยังวะโอ้โหมันยังอยู่ ไปเอาอุ้ยวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
วิ่งวิ่งวิ่งไปโอเค
ยึด มันบีดีกว่า
โอ้ยเกือบ ไกลสู้ๆเพื่อนตอนนี้ข้าพยายามเข้าใกล้ตึกด้านบนเพื่อชิงยุทธศาสตร์ โอ้ยมันปาระเบิดสากมา
โอเคโอเค ยึดบีอยู่ยึดบีอยู่
ผมกำลังวิ่งเข้าตึกเพื่อไปเอาจุดยุทธศาสตร์ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่ง ไปไปโดดโดดโดดโอเคผมทำสำเร็จคุณไกล ผมมาฐานศัตรูอู้อู้มันจะเอาผมไม่ได้ ไอ้นี่มันแค้นฟังหุ่น
ผมใกล้ได้บีแล้ว นิดนึงนิดนึงผมใกล้ได้ละ
ได้ได้ได้ผมผม mark ให้เพื่อนก่อน
ใครก็ได้มาช่วยหน่อย
คุณกายผมกำลัง support คุณ
เวียด
แม่งเอ้ยกระสุนหมด support ที่ นี่ตายสาม
อ๋อ เรื่องไหนดีวะเนี่ย
support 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 เพื่อน
เฮ้ยคนปะเนี่ยเอ้ย
คนไกลไกลไกลเยอรมันเยอรมันเรียบร้อยตาย ฆ่าฆ่ามันนะเพื่อนโอ้ไกลตายเหรอ
กูมีแต่สไนอ่ะ
ตายมาตายมาเอื้อมีด มันวิ่งมาแทงเลย <laughs> กายฝั่งเราได้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
mini drop
อ๋อ
เออผมขออธิบายก่อนนะครับคุณกายบอลลูนที่อยู่บนหัวคุณก็คือ mini drop นะครับมันจะออกมาเฉพาะตอนที่สกอร์ฝั่งเรากับฝั่งศัตรูแบบห่างกันฟ้ากับเหวนะฮะ mini drop จะมาช่วยเรานะครับแต่ว่า mini drop ก็ร่วงได้เหมือนกันนะครับคุณกายถ้าสมมติมันโดนเอ่อปืนต่อต้านอากาศยานยิงอย่างหนักนะครับมันก็ร่วงได้เหมือนกันนะครับ คุณสามารถเกิดบน mini drop ได้นะครับมันจะเป็นคนพลปืน
ต้องยึดให้สักอันก่อนไปนั่นแล้วกัน
ใช่ครับ เฮ้ยคุณกายผมได้เป็นคนขับ mini drop
สวยสวย
เฮ้ย เนี่ยครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไปต่อ
ข้อเสียของ mini drop ก็คือมันใหญ่เทอะทะนะครับคุณกาย มันใหญ่เทอะทะแล้วเป็นเป้าใช่ช้าแล้วก็เป็นเป้าด้วย
ช้าเลยนะ มองมองไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวผมจะขับไปให้ได้มุมที่สุดนะคุณกาย
เออหาคนกันนะฮะ
อุ้ยผมโดน โอ้เราบังคับมาไกลมากเดี๋ยวเอา mini drop ออกไปก่อนโอ้โหไกลพังไปสามส่วนนะป้อมปืนใช้ไม่ได้สามที่ละ
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
โอเคโอเค เดี๋ยวข้าจะเอา mini drop ออกจากพื้นที่ให้ได้มากที่สุดกาย
อุ้ยมีคนโดดร่ม
เรา เรากำลังยึดดีกายเรากำลังยึดดี
มีคนโดดร่มมีคนโดดร่ม
เออเออกายกดกระโดดแล้วกดได้เก้านะถ้าสมมติแบบจะลงอ่ะ
เออผมผมอยู่คุณเนี่ย <laughs> อยู่ยิงเหรอ
โอเคเราจะตายเราจะตายไปพร้อมกับ mini drop คุณกาย
ใช่
เมื่อเดือสี่เมื่อเดือหนึ่ง
อยู่กัน เรียบ
เป็นไงไกล
หมาไม่ได้ช่วยเลย
เป็นไงไกลประสบการณ์ครั้งแรกกับ mini drop ผมนี้ อ้าวเรียบร้อย
อ๋อ
เรียบร้อยนะครับคุณกาย
โอ้โห ห้าสี่เลยนะไหนดูสกอร์ครั้งนี้ดิอะไรวะ
เฮ้ยไม่น่าเกลียดคุณกายไม่น่าเกลียดสกอร์ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าเกลียด
คือผมได้เกียรติ
ของผมของคุณเท่าไหร่อ่ะ
สองพันอ่ะ
ของผม <laughs> ไม่ต่างจากคุณอ่ะคุณกาย เอาเหอะเอาเหอะ
สองพันห้า
ของผม ต่อไหมครับหรือว่าจะพอแค่นี้
เฮ้ยตาย
อุ้ยตายแล้วโอ้โหไกล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วีพีทีมมันเวลร้อยห้าสิบ
ผมมือขึ้นจากเมื่อกี้เหมือนจะจับทางอะไรนิดนึงแล้ว
เหรอกายเพื่อนเราสูญเสียพิกัดเยอะมากเลยต้องรีบเกิดละ
เอ้า โดนล็อก นะ
อุ้ย เยอรมันเว้นดุมากกาย
อุ้ย
เข้าเข้ามาเราจะแพ้วะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
อันนี้มันโหมดเดียวกับเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ไม่ครับอันเออใช่ครับเป็นโหมดเดียวกันแต่ว่าคนละด่านเฉย
ไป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 
ๆอู้กายด่านนี้
เฮ้ย
ด่านนี้แคบบอกเลย เราต้องวิ่งโถมเท่านั้นไกด์คุณอยู่ไหน
หลังหลัง
เฮ้ยคุณกายคุณเป็นหัวเขียวเอ้ยกายระวัง
เอ้ย
สองคนสองคนสองคิวสองคิวโอ้ย กระสุนหมดกายกายถอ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 ยมาโดนนิดเดียวเราตายกายแกยืนโว่งเกินไป อุ้ยซีเราโดนต้อนหนักมาก อุ้ย ผมผมสูด <laughs> โซดาไฟไป
โซดาไฟ
เปล่าหรอกผมชอบเรียกงี้เฉยๆยิงไม่ได้ชื่อโซดาไฟหรอก ตอนนี้ผมยึดซีอยู่คุณกาย อย่าให้มันยึดซีเราได้เด็ดขาดเลยนะคุณกายเพราะว่าถ้าเราเราโดนยึดซีออกไปอ่ะเราจะไม่มีโอกาสได้ตอบโต้มันอีกจนกว่าแบบยังไงอ่ะเราจะกลับมายึดที่ฐานเดิมได้อ่ะคือง่ายๆมันต้องร้อยถึงสามสิบตัวเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเจอคนล่องหน
เฮ้ยเอ้ยจริงเหรอกาย
เฮ้ยทีมเรา
ทีมเราล่องหนเหรอ
เออ
กาย
เจอโป
ทีมเราโป
เนี่ย
ไหนกายผมขอดูหน่อยดิ
ปืนลอย
ไหนไหนปืนลอยอ่ะชัดเจนเลยกายโปเฮ้ย
ไปละ นี่นี่
ไอ้เหี้ย
นี่นี่ ปืนลอย
กายมันจะโป
โอ้เห็นละ
ไอ้เหี้ยโป เป็นไงกาย
คือก๊อตโปรในทีม
เฮ้ยผมนึกว่ามันจะหมดแล้วนะเนี่ย รอบแรกที่ผมซื้อเกมมาแรกผมเจอนะ
เออ
เฮ้ยผมนึกว่ามันหมดแล้ว
เจอก๊อต แดง
เฮ้ยกายนี่ขนาดผมไม่ได้เล่นนานนี่นะแล้วกลับมาเล่นใหม่อีกรอบ ไอ้เนี่ยเฮ้ยกายเพื่อนให้บอกตรงเลยไหมคุณอยากได้ชัยชนะใช่ไหมคุณกาย เออคือผมพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะเกมนี้ว่าชนะเอาอะ ด้านหน้าคุณคุณกายระวัง
เออว่ะ นะผมเห็นอยู่
มันอยู่นี่กายอ๋อมันจะแทงผม เรื่องผมเหลือห้าห้า
เออ
กายคุณเข้าไปอบคุณจะออกไปวิ่งเล่นแบบนั้นสิครับเดี๋ยวคนก็เกิดตามคุณไม่ได้นะ
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยผมผมโดน
โดนเหรอ ผมกำลังไปช่วยผมกำลังเอาเฮ้ยตายวะ
เออผมโดนแทง กด F ใช่ไหมถ้าแทงแบบเมื่อกี้
ใช่ครับ ใช่ครับต้องกด F อ้อ
ทันไม่ทัน
โอ้โห เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ป้าจริง
โอเคผมเกิดตามคนนี้แล้วกันเอ้า
ได้ครับเขาตายคุณกายเฮ้ยคุณกาย
ไม่ได้วะ
<laughs> ทีมเรามันโป
บอกแล้วมันโปร
โอ้คุณกายอยากชนะ
มันล่องหน
<laughs> คุณกายอยากชนะใช่ไหมครับเนี่ยได้ชนะสมใจวะ
ไม่แต่ มันไม่มีนับแต้มเหมือนตายให้แล้วเหรอ
เออมีครับคุณกายสามารถกดแท็บได้ครับ
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นแต้มเหมือน
อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่โหมดเดียวกันครับผมลืมบอกอันนี้เป็นโหมดยึดครับผม ผมนึกว่าคุณกายหมายถึงแบบนับคะแนนอะนับเหมือนโหมดที่แล้วถูกแล้วครับแต่โหมดนี้คือโหมดยึดครับคือถ้าสมมุติว่ายึด
อ๋อ
A B C ได้เสร็จปุ๊บเราต้องไปยึดฐานของเขาแบบไอ้ทำลายไอ้เครื่องเครื่องแบบเครื่องไฟฟ้าเครื่องส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะครับนั่นแหละ เหมือนเหมือนกับตอนแรกที่เราเล่นกันนะครับคุณกาย
มันเห็นคนลอยเมื่อกี้
<laughs> คุณกายครับทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เขาคืออ่ามนุษย์คุณกาย <laughs> เฮ้ยคุณกายเขาปิดโปรยังไงเขาปิดโปรยังไง
นี่น่าสนใจว่ะ ไหน
เขาปิดยังไง
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
นี่เป่านกหวีดแล้วกายเราต้องยึดพื้นที่นี้ให้ได้นานที่สุด
โอเคโอเค
มันเขาพวกเขาโถมอะ ฝั่งนู้นโถม อยู่มุมไว้นะคุณกายเว้นมุมไว้
ได้ได้
ผมปรับปืนเป็นโหมดยิงทีละนัดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
มา ยังไม่เจอเลยฮะ
ตอนนี้ผมหลบมุมอยู่เดี๋ยวผมกลับไปช่วยเพื่อนยึดที่ก่อน คุณกายเตรียมตัวโถมนะครับตอนนี้เออคือยังไงวะมันใกล้จะถึงแล้วนะฮะใกล้จะได้เวลาโถมแล้ว คือฝั่งเรากำลังจะชนะแล้ว
ได้ได้
เฮ้ยคุณกายผมรู้สึกผิดยังไงไม่รู้อะปกติผมควรที่จะกดออกแล้วนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
คุณกายครับเราเราเจอโปรเราควรที่จะกดออกนะครับเราจะได้ไม่สนับสนุนกับเล่นกับคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่น
ทำไมอะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งผมจะเคยใช้แต่ผมก็เลิกกันนะฮะอันนี้ผมบอกทุกคนแบบแมนๆเลยว่าครั้งหนึ่งผมเคยใช้นะครับ โอเคคุณกายเรายึดได้แล้วครับคราวนี้เราต้องไปโถม A กับ B ครับคุณกาย
สวย
นี่ไงเขาเป่านกหวีดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโถม ผมกำลังวิ่งไป A
ผมกำลังเกิดแล้วแป๊บนึง
ครับครับ
ชึบ
เฮ้ยคุณกายคุณหรือเปล่าอยู่หลังผมอะ
go go ใช่ใช่
โอเค
เพิ่งเกิดเมื่อกี้
ได้ได้เออคุณกาย
ว้า
เอ็ม หนึ่งเก้า
อะไรวะ
หูย
ลอยเลย
ระวังนะครับคุณกายพลกลหนักผมโดนแล้ว คุณกายโดนแล้วเหรอ
เออ
คนเดียวกันกับผมเลย
เออโดนติดกันแหละเมื่อกี้
คือปืนเขามันแรงมาก เขาเป็นสายแบบกลหนักด้วยไงมันเลยแบบ damage รุนแรง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนลอยไกลอ้อไม่งวิ่งไม่ออก
นะ
หน้าผมดำอ่ะ
ยิงทีลอยอ่ะ
ผมวิ่งไม่ออกคุณกาย
เออ
โอ้คุณกายโดน sniper เอื้อ คุณกาย
โหมันรอบทิศเลย
ผมก็โดนเหมือนคุณในว่ะ sniper เฮ้ยทำไมผมรู้สึกห้องนี้มันแปลกๆวะคุณกาย ทำไมรู้สึกมันเหมือนมันเหนือมนุษย์ยังไงไม่รู้อ่ะหรือว่าผมพวกเรากากกันเองวะเพื่อน
ใช่ไหม เออ ทำไมมันยิงข้ามกำแพงได้
ไปไกลไปไกลวิ่งสนามเพาะไปเฮ้ยไกลฝั่งซ้ายเพื่อนฝั่งซ้ายไกลอย่าไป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  โหไกลโหไกลบอย
อ๋อทำไมกูยิงไม่ได้วะ
บอกว่าไกลอย่าไป
เอ้ามันยิงไม่ได้เหรอถ้าอยู่นอกอ่ะ
ผม เอ่ออันนั้นคุณออกนอกอาณาเขตครับคุณกายมันเป็นจุดเกิดของเขาครับคุณไปไม่ได้ครับถ้าเกินสิบวิคุณตายครับคุณกาย
อ๋อ
เนี่ยคุณออกไปนอกเขต
แล้วก็ห้ามยิงเลย
ใช่มันยิงได้ครับแต่ว่ายิงแล้วมันไม่เข้าครับเพราะว่าเขาอยู่จุดแบบจุด
มันยิงไม่เข้า
safe ของเขาอยู่ครับมันยิงไม่ค่อยเข้า
ตายเหรอ
หรือเปล่านะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ไอ้มันมันเลือดร้อยแหละเมื่อกี้ยิงไปตั้งหลายนัดละ
เหรอเอ้ย คนถือกลหนักใช่ไหมคุณกาย
เออไอ้นั่นแหละ
เอ้ย <laughs> ผมว่าแปลกๆนะ
เออ
ผมว่าแปลกๆนะ
ยิงยิงแล้วไม่ตายอ่ะ
ของผมตอนเขาเดินมาหาผมเพื่อนร่วมทีมผมคนนึงที่แบบยิงได้ก็แต่
อ้าว
เอา victory
ชนะแบบงง
เฮ้ย ผมว่าเกมนี้มันไวไปหน่อยว่ะคุณกายคุณกายโหวตซ้ายเป็นเพื่อนผมหน่อยดิ
ๆคืออะไรอ่ะ
ผมอยากเล่นแบบเนี้ยแบบซ้ายอ่ะโอ้โหคงไม่ได้ละ
โอ้สกอร์
ว่า สกอร์อย่างอย่างกากเลย
สกอร์
ผมไม่อยากให้คุณรู้สกอร์เหมือนคุณกาย ผม
ไหนกันทำอะไรบ้างวะเนี่ย
เชื่อเอ้ยนี่กูทำอะไรบ้างเนี่ยผมวิ่งเล่นเฉยๆก็ไปตายอ่ะสกอร์ผมสองพันกว่าเองอ่ะเหี้ยโคตรกากเลยเอาไงครับคุณกายว่าจะเล่นกับในห้องเหนือมนุษย์อยู่ไหมผมออกได้ไหม
เออ ออกออกออก เออเปลี่ยนเปลี่ยน
ห้องมันเหนือมนุษย์เกินไปอ่ะมันมันไม่ใช่คนปกติ
เปลี่ยนเปลี่ยน ขวา ขวาธรรมดา
คนปกติเขาไม่เล่นกันนะคุณกาย